สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปโลตัลมานะ แล้วเราก็ไปซื้อของมา เราไปซื้อหนังสือ เรื่องผีรอบโลก เรื่องผีผีรอบโลก แล้วมันจะเป็นผีญี่ปุ่นนะ มันจะมีผีรัสเซีย ผีเกาหลี ผีญี่ปุ่น แล้วก็ผีข้างบ้านนะ เราซื้อผีญี่ปุ่นมา อาจจะมีเรื่องซ้ำๆนะ เราไปซื้อมาจากนี่ C1 Book Center ได้นาฬิกามาด้วย แม่เราซื้อให้ ได้นาฬิกามาด้วยนะ แล้วก็ได้นี่มา พวกนี้มานะ ได้หนังสือมาราคา นี่ 175 บาท นาฬิกานี่ 199 บาทนะ แม่เราซื้อให้ เดี๋ยววันหลังถ้าเราอัดคลิปแล้ว ถ้าเราถ่ายเราจะมาถ่ายให้ดูนะว่าเรื่องอะไรบ้าง อาจจะมีเรื่องซ้ำนะ บ๊ายบาย